12 นิ้วบิ๊กเบิ้มแล้วเป็นตู้ไม้เบสแน่นๆครับพี่ๆลำโพงบลูทูธ BTS 2241 ไฟสวยๆ สวยยันด้านบนเลยครับพี่ๆมีจอบอกโหมดด้วยนะและจอเขาแบบ เฟี้ยวแบบนี้ครับ จอยาวๆแบบนี้เลย นะไฟลูกเล่นปุ่มเนี่ยไฟสวยมากมีเอฟเฟกต์ให้พี่เล่น3เอฟเฟกต์นะครับลองไปเล่นดูนะตัวนี้กดเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับ volume ไฟสวยมากนะอ้าวไล่ฟังก์ชันสำคัญสำคัญกันครับ volume ไมค์นะครับไมค์แหลมไมค์เบส กีตาร์เสียบกีตาร์ได้นะครับมีกีตาร์ in ให้นะครับเบสแหลมของตัวลำโพงของ music ได้หมดเลยนะลูกเล่นการปรับไฟ echo ไมค์ได้นะครับ นะและเป็นตู้ไม้หิ้วแบบนี้หนักนิดนึงหนักนิดนึงนะและพร้อมร้องเพลงด้วยครับพี่ๆเป็นตัวจบจริงๆนะมีไมค์ลอยคู่ให้แล้วอย่างนี้คู่หนึ่ง งานดีนะครับไฟสวยเสียง ไม่ต้องห่วงนะครับลองฟังเสียงเขาดู
Another heart is breaking, heart is taking over. The violence goes to silence, my sleepless.
สุดนะจอตรงนี้วิ่งเป็นคลื่นเพลงด้วยนะครับพี่ๆตรงนี้จอบนตรงนี้บอกชื่อเพลงนะครับที่พี่ๆเปิดด้วยนะแล้วก็วิ่งเป็นคลื่นเพลงแบบเพลงกำลังเปิดแล้วก็ไฟสวยแจ่มมากไม้ แน่นแน่นเลย หนักนิดนึงแล้วมันไม่ทำเป็นล้อลากมานะครับพี่ๆมันเป็นแบบหิ้วแบบนี้ถนัดอยู่แต่ว่าหนักนิดนึงเอาไปตั้งเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีตู้ลำโพงดีกว่าครับมันเป็นตู้ลำโพง งานแบบโอ้12 นิ้วไฟสวยเสียงแน่นจริงๆนะด้วยความเขาเป็นตู้ไม้ด้วยครับมันจะแน่นแน่นเป็นพิเศษเลยใช้ได้นะพี่ๆพร้อมไมค์ลอยคู่ด้วยนะ เอาเรื่องตัวนี้เอาเรื่องนะครับโอเคนะครับปรับเบสปรับแหลมนะแจ้งไปแล้วนะครับกีตาร์ in พร้อมไมค์อีก2ตัวพร้อมร้องเพลงได้4คน TF การ์ด USB AUX ครบจบตรงนี้เลยนะครับมีรีโมทควบคุมระยะไกลให้ด้วย งานอย่างนี้ต้องมีครับพี่ๆเปิดเลยเปิดเลยเผื่อข้างบ้านเผื่อหลายๆบ้านเลยครับตัวนี้เสียงดังดีจริงเบสแน่นจริงนะครับลำโพงบลูทูธ BTS 2241 นะทั้งจัดให้ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับงานตรงปกแบบที่พี่ๆเห็นแน่นอนนะผ่านมือช่างแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะครับเก็บเงินปลายทางแกะของก่อนชำระค่าสินค้าได้ด้วยนะหาลำโพงดีๆสักตัวหนึ่งคู่ใจจริงๆมาตัวนี้ได้ครับปี๊ดปาร์ตเลยครับราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับ